เพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรีโมทกัน วิธีการจะดูว่ารีโมทเสียหรือไม่เสีย เรามีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วใช่ไหมเราก็เปิดกล้อง แล้วจากนั้นก็มาส่องกับรีโมทดู ถ้าเกิดรีโมทใช้ได้มันจะเกิดเป็นไฟอย่างนี้ ไม่ติดขึ้นมาก็แสดงว่ารีโมทเสีย และถ้าเกิดเสียเราจะซ่อมยังไง รีโมทเสียเนี่ยผมเห็นอยู่แค่สามแบบแค่นั้นแหละ แบบที่หนึ่งรีโมทถ่านเน่า เกิดจาก ไม่ใช้งานนานแล้วก็เอาถ่านใส่เข้าไว้ พอเก็บไว้นานๆเนี่ยไม่ได้ใช้มันก็จะเน่า พอมันเน่าปั๊บมันก็กลายเป็นน้ำเยิ้มๆไปที่ขั้วถ่าน ถ้าเกิดมันเยิ้มนิดหน่อยก็ใช้ มีดขูดขั้วถ่านตรงนั้นสักนิดนึง หรือใช้กระดาษทรายขัดก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันเยิ้มเข้าไปมากลามเข้าไปข้างในนะมันก็จะมาเลอะที่แผงวงจร ให้เอาแอลกอฮอล์เช็ด บางทีก็รอดบางทีก็กลับลายวงจรขาดแล้ว อันนี้ก็ทิ้งแบบไม่ต้องใช้ใหม่ไปซื้อใหม่ได้ กรณีที่สองก็คือรีโมทตกแล้วใช้ไม่ได้ ถามว่าเกิดจากอะไรนี่เลยครับ รีโมทเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมีวงจรอยู่นิดเดียว อุปกรณ์ก็นิดเดียว ทีนี้เวลาตกปั๊บตะกั่วพวกนี้แหละที่มันจะหลุด ก็บัดกรีบัดกรีเพิ่ม คราวหน้าผมจะสอนบัดกรีแบบง่ายๆ บัดกรีใหม่ก็ใช้ได้เลย แบบที่สามก็คือบางปุ่มเนี่ยกดไม่ติด ปุ่มบางปุ่มเนี่ยเรากดกันบ่อยๆ และตรงนี้มันคือคาร์บอน ผงคาร์บอนมันก็เลยมาติดที่แผงวงจรตรงนี้ ตรงที่มันใช้รับปุ่ม วิธีแก้นะครับ ตรงแผงวงจรนี้ใช้นี่ครับยางลบ สะอาดปั๊บ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็ใช้ cotton bud จุ่มเข้าไปในแอลกอฮอล์มาเช็ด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 ทำความสะอาดซะ เท่านี้ก็ใช้ได้ ถ้าทำทั้งหมดทั้งสามอย่างนี้แล้วยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรละ ไปซื้อใหม่แค่นี้ครับ วิธีการดูแลรีโมทของเรา